ก็กราบสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับสายซิ่งทั่วประเทศนะครับพบกับช่องโก๋นิวพาซิ่งนะครับผม อ่าวันนี้ผมก็นะครับจะไปทริปทำบุญนะครับผมกับทีมงานสองทีนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะไปรวมตัวกันก่อนนะครับผม ไปรวมตัวกับทีมงานก่อนนะครับ ไปทำบุญนะครับวันนี้ ไปแล้ว นะครับทีมงานออกมาแล้วนะครับผม เขากำลังออกมากันพอดี แซด เอ็ก คันนี้แรงแรง รถมาใหม่นะครับทุกคน แซด เอ็ก คันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ๆนะครับ อ่าแล้วเราก็จะเดินทางกันเลย ไปงานบุญนะครับผมที่บุญ ก็มีรถนะครับเยอะอยู่นะครับทีมงานนะครับผมมี วี อาร์ มีเดียดมี ส่วนมากจะเป็น วี อาร์ นะครับผม เดี๋ยวเติมน้ำมันกันก่อนนะครับทุกคน เออ พอดีผมเติมมาแล้วนะไม่ต้องเติมอีก เดี๋ยวก็จะเติมหัวเชื้อก่อนนะครับทุกคน ลืมลืมลืมนะครับลืมใส่หัวเชื้อนะครับ ใส่ลงไปเลยนะไม่ต้องตวงนะครับ กากาเอานะ แล้วก็เก็บไว้นะครับ เออเขย่าเขย่านะครับเติมหัวเชื้อแล้วเขย่าก่อน ตอนนี้ก็กำลังรอทีมงานเติมน้ำมันอยู่นะครับ ก็ไม่ไกลมากนะครับจากบ้านประมาณห้าหกโลนะครับผมไปงานบุญนะครับ อ่าเป็น เป็นอ่า ไปมอบของบริจาคนะครับให้กับ อ่าคนไร้บ้านนะครับผม เป็นคุณตานะครับไม่มีบ้านอยู่นะครับ ก็จะเดินทางประมาณสักพักนะครับ ห้านาทีก็ถึงแล้วนะครับผม สวยมากนะภาพสวยมากเลย ขี่เป็นแถวเป็นแนวเลยนะครับนี่ดู ไม่แตกแถวครับผม ขี่เป็นแถวเลย เพื่อนเพื่อนเพื่อนใส่ แซด เอ็ก เพื่อนใส่ แซด เอ็ก จาก เอ แซด เอ็ก นะร้อยห้า เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยนะครับผม เสี้ยนเอาสักหน่อยนะครับเพราะว่า ทางนะครับไม่ค่อยจะตรงเท่าไหร่นะครับโค้ง จอดนู้นหนู ตอนนี้พวกเราก็มาถึงแล้วนะครับผม อ่าตอนนี้ก็มาถึงนะครับบ้านงานแล้วนะครับทุกคน ก็เป็นทีมงานแรกนะครับที่มาถึงก่อนเพื่อนเลย นี่พวกเราก็เดินทางมาถึงกันแล้วนะครับผม นี่ นี่นะครับ แซด เอ็กซ์ ตัวแรงนะครับผม ดูนะครับ ก็ประมาณสิบกว่าพันนะครับ ก็ทางเจ้าภาพนะครับให้ไปรออยู่โรงเรียนนะครับไปรวมรวมตัวอยู่โรงเรียนก่อนนะครับผม จะไปตั้งขบวนหรือเปล่านะครับ อ่าตอนนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนนะครับผมมาจอดตั้งขบวนก่อนนะครับผม ตั้งขบวนอยู่ที่โรงเรียนก่อนนะ ครับ นะครับผมก็มีทีมงานนะครับมาร่วมทำบุญด้วยนะครับผม ทีมงาน แอล เอส นะครับ มาดูทีมงาน แอล เอส นะครับเดี๋ยวถามพี่ๆมาจากไหนนะครับผมสวัสดีครับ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  ครับผม มาจากไหนกันครับนี่ กันทะลักเหรอครับโอ้ทีมงาน แอล เอส กันทะลักนะครับ แอล เอส ล้วนๆนะครับผม อ่า เดี๋ยวยังรออีกนะครับหลายกลุ่มอยู่นะครับผมที่กำลังเดินทางมานะครับ มีแต่คันสวยๆเลยนะครับผม แอล เอส นะครับ มีแต่คันแจ่มๆนะครับผมดูดู สวยกว่ารถผมอีกนะ แต่ละคัน ไปทีนี้เราก็จะตั้งขบวนนะครับเข้าไปที่บ้านงานนะครับผม นี่นะครับผมก็ตอนนี้มาถึงบ้านงานแล้วนะครับผม ดูบรรยากาศนะครับ ก็ยังมาไม่หมดนะครับผมยังเหลืออีกหลายทีมงานนะครับ ที่ยังมาไม่ถึงนะครับผม นี่ก็มีสองทีห้วยทับทันสองทีกันทรลักษณ์นะครับ ที่มานะครับผมสองทีมงานนะครับ ยังเหลือทีมงานบึงบูรนะครับผมแล้วก็ทีมงานอื่นๆนะครับมีมาอีกนะครับผม แต่ยังมาไม่ถึงนะครับทุกคน นี่นะครับ ก็รถดำนะครับขนทรายนะครับมาให้นะครับ นี่ครับบรรยากาศ นะครับชาวบ้านก็นะครับต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ นี่นะครับ ดูครับ นี่โซนนี้ก็จะเป็น แอล เอส นะครับผม แอล เอส กันทรลักษณ์นะครับคันนี้ นะครับท่อซ้ายนะครับผมสวยๆเลย นะครับท่อแดงบางทราย นะครับนี่คันเหลืองนะครับ แอล เอส เหลือง นะครับมีแต่คันสวยๆนะครับผม แอล เอส กันทรลักษณ์นะครับ นะครับผมขอบคุณนะครับที่มานะครับร่วมทำบุญนะครับผม นี่คันนี้นะครับแจ่มๆเลยนะ ดู ดูนะครับ มาหกคันนะครับ แอล เอส กันทรลักษณ์นะครับผมมาหกคัน มาไกลนะครับผม เป็นร้อยโลนะครับ เป็นร้อยกิโลเลย
กลุ่มหนึ่ง อีกประมาณ บ่โดนปานใดเนาะ เดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายคนนึง คงสีทั่วประเทศไทยเนาะ มี แต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับ ครับ เป็นความสุข
นะครับผมก็จบงานแล้วนะครับผมก็จะทยอยกลับกันนะครับทีนี้ นะครับผมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับ ตอนกลับกันนะครับผม กลับกันเลยใช่ไหมครับพี่ ครับผมเดินทางปลอดภัยครับครับพี่ครับเดินทางปลอดภัยครับ ครับผม พี่ครับกลับเลยป่ะครับ ครับผมเดินทางปลอดภัยครับผม
มันมันเบิดบ่ ว่าเลย
เป็นไร
น้ำมันท่วมบ่นี่ เบิ่งแต่น้ำมันเต็มอยู่
เป็นไรน้ำมันท่วมเหรอ เปิดโชคนี่ล่ะ เปิดโชคอ้าว
แน่เมื่อกี้ยังมาดีอยู่
ไม่
แม่น้ำมันท่วมแล้วบ่
ไปพี่ ไปครับเดินทางปลอดภัยครับผมครับครับ
สงสัยมันต้องขอลาแล้วมั้งเนี่ย
นี่เราก็ถึงวัดแล้วนะครับผมนี่วัดซ้ายมือนี้ วัดซ้ายมือนี้นะครับ แล้วก็จะถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จะกลับกัน มาถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง กลับบ้านกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าจะได้ซัดกับคันไหนนะ
แม่แค่ขวดลอยแล้ว
เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้ว เสียนเสียนนะอยากไล่ร้อยห้าสิบนะครับ จัดสักรอบดิ ไม่มีใครเล่นด้วยนะ แอล เอส ร้อยยี่สิบห้านะอยากไล่ พวก เค อาร์ พวก อ่า วี อาร์ ร้อยห้าสิบนะพวกนี้นะ ร้อยยี่สิบห้าตัวจี๊ดอยากไล่นะครับ สักรอบก็ยังดีนะ ให้มันหายคันมือนะ ไม่มีใครเล่นด้วยเลยนะ เหงานะเหงาเหงา แอล เอส เหงาอ่ะ เล่นคนเดียวก็ได้นะ เหงาเหงาเลยชอบเล่นคนเดียวนะครับ ทีมงานไม่มีใครเล่นด้วย พูดแรงจริงนะแซดเอ็กคันนี้นะ ตรงนี้นะ สวนแบบเร็วเลย ยวดยวดอยู่ ฮะ ของของกูไม่แค่หลับอย่างเดียวเลย รถแรงๆไม่ได้ ของผมก็จะเบรกตลอดเลยเบรกตลอด
เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมฝากกดถูกใจนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม